ไอโอชาบอกว่ายังไม่ได้ทำทำทำสัญญาเลยรถคันเนี้ย
ถ้ามันเอากุญแจแล้วมัน ได้ไง
กูไปบอกว่าไอโอชามันยืมรถกูไปได้ปะวะ
ไปบอกตำรวจก่อนอ่ะ
ลุงขอร้องแหละอย่าทำอย่างนี้กับคนที่เขาใจดีกับเราลุง ไม่เป็นใครอ่ะขอร้องแหละ ลุงยังจะเอาอ่ะ ต่อครับไอ้แรปอยู่ไหมครับ
พี่แรปเหรอครับ
ใช่ครับ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เคสเยอะป่ะตอนเนี้ย
เอ่อตอนนี้เขาไปตีบ้านเอเล็กกันอยู่อ่ะวอลนัวมากเลยอ่ะ
วันนัวจัด
ผมมาอาสาเป็นตำรวจครับผม
เอ่อเอ่อแป๊บแป๊บนึงนะผมขอออกวอลก่อน เออว่าว่าไงนะครับ
ตอนนี้มีผมมีตีมีจุกจะเป็นตำรวจครับ
เป็นเป็นอาสาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผม
รับใช้นานเลย
เดี๋ยวผมขอ
ตลอดไป
ถามพี่แรปให้นะ
จนกว่าจะรวย
พร้อมเลื่อนยศ
จนเกษียณ
สอบขั้นเลื่อนยศเป็นผบตรอะสูงสุด
จนเกษียณอ่ะสำหรับผมนะครับจนเกษียณครับ
ได้ครับได้ได้เอาเกษียณเลยนะครับ
ใช่ครับ ผมขอมีเข็มปักอกผมหนึ่งอันครับ จนผมเกษียณแล้ว
พี่แรปครับพี่แรป เอ่อมีสามหนุ่มสามโตเขาอยากมาสมัครเป็นอาสาเขาบอกว่าเขาจะแบบอยู่จนเกษียณไปเลยพี่ อ่า เอ่อ ลุงครับลุง
ครับ
อ่ะฮะให้ผมพูดอย่างนี้จริงอ่ะ
อ่ะ กลัวไม่ต้องไม่ดีแน่ๆเลยนะลุง
ผมมีผลงานนะครับก่อนที่พูดอะไรอ่ะ
พี่พี่แรป
โชว์ portfolio ไปดิไอ้จุก
ผมผมว่าพี่ต้องมาหน้าสอนอพี่ ผมน่าจะ
ค่าความชำนาญผมเป็นพันนะรอบก่อนอ่ะ
รับมือไม่ไหว
แต่ตอนนี้ไม่
เรามันไม่สำคัญแล้วในตีเนาะไอ้เหี้ย
จริง
ตอนนี้เขาดูเหมือนจะน้อยน้อยใจนิดหนึ่งพี่ ใช่ มันหน้าแปลก
นี่ไงนี่ไงเฮีย
ไงพี่ซันนี่มาแล้ว
ตอนนี้มาแล้ว
จานแรกบอกว่าคนหน้าแปลกเขาไม่รับ
โอ้โหหน้าไม่แปลกครับหน้าไม่แปลก หน้าไม่แปลกเลยครับหน้าคุ้นจัดเลย
โอ้โห
คือเป็นเอาง่ายๆขอขอเป็นยันนู่นอ่ะสอบผบตรครับสูงสุด
เป็นยังไงจะเสียเป็นจน
ตาย
คิดดีอะครับ
มันจนขนาดไหน
ทำเพื่อประเทศชาติครับ
เป็นตำรวจมันจนนะแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งรายได้หกพันอ่ะ
พี่ความสามารถเราไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ผมเป็น ตำรวจงานอดิเรกก็ได้ครับ
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอผบตรกลับมานะครับแล้วเรื่องกำลังกลับมา รอสักครู่นะครับ
พี่ซันนี่เอาเอาต่อเลยนะพี่เดี๋ยวผมไป
อะไรนะ
ก่อนพี่พี่คุยต่อเลยนะพี่
ได้ ได้
วันนี้คิดว่าผมน่าจะนอนหลับสบาย ดาบอยู่ป่ะลืมถามเลยว่ะเออดาบอยู่ป่ะวะเดี๋ยวผมจะให้ดาบเพิ่มหน่อยเพราะตอนนี้มันน่าจะดึกแล้วก็เลยให้ดาบให้ดาบเพิ่มหน่อยใครมีซับที่เป็นสูงสูงบ้างครับผมจะให้ดาบเพิ่มแบบว่าผมว่าจะเปิดให้คนธรรมดาพิมพ์
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
มีซับเยอะๆบ้างไหมสักสามสิบเดือนอะไรประมาณนี้มีว่าใครซับเยอะๆครับผมจะให้ดาบแต่ก็ดาบไม่ต้องไปเข้ากลุ่มดาบของผมนะดาบกลุ่มผมนี่เฮี้ยมากเลยผมพูดพูดเลย
อ่าอาจารย์ได้บอกว่ายังไม่รับครับอยากให้ลุงไปใช้ชีวิตก่อน
โอ้ยเฮี้ยเกินไปใช้ชีวิตที่อะไรวะไอ้สัตว์
ก็มึงบอกแล้วไม่ก็มึงบอกแล้วไงมันไม่รวยอ่ะเอ้า
อะไรนะ
ก็มึงบอกเองว่ามันไม่รวยอ่ะ
ก็ไม่รู้อาจารย์แล้วบอกว่าอยากให้แบบลุงไปเริ่มใช้ชีวิต <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ใช้แล้วเนี่ยกูใช้มาแล้วชีวิตอ่ะ
คุณลุงคนหนึ่งอะฮะ
กูมีเงินอยู่สามล้านเนี่ยอ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะกูเทพปะล่ะ
มีเงินเท่าไหร่นะสามล้าน
เออกูใช้ชีวิตเรียบร้อยแล้วสามล้าน
กูมีห้าล้าน
อ่ะไอติมีห้าล้านกูมีสามล้านอ่ะมึงว่าไง
ผมมีหกแสนครับผมมีหกแสน
อานายบอกจ่าได้บอกว่าเขาใช้ชีวิตมาแล้วตอนนี้เขาตั้งตัวมีเงินเกือบสิบล้านแล้ว
บอกว่าไงพี่
บอกว่าเขาใช้ชีวิตมาแล้ว
พี่รับพี่ เขาบอกว่า
อ่ะผมจะเปิดแล้วนะครับทุกคน let's go
ดูทรง จ่าน่าจะแบบ
ลำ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  <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงจุงโอ้โหแชทที่มันลั่นแบบเนี้ย
ท่านเนี่ย
เฮียมันช่างน่าคิดถึงยังเลย
ตรงคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ไอ้เฮียมันแบบอ่านไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตอนนี้เขาติดเคสอยู่ครับ
สัตว์ด่าก็แบนได้ทันละกัน รอได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้
ตีตั้งด่านกูบอกเลยสัตว์บันเทิงอะงานช่างอะไอ้เหี้ยนี่ไถ่ประชาชนอะงานถนัดของกูเลยกูบอกเลย
โอเค
<laughs> ถ้ากูโดนไล่ออกเลยก็ฝากจอดได้นะตี
โอเค
แต่กูมองว่านะแต่ไปทำอะไรเลยเฮียตั้งนงตั้งด่านเก็บเนี่ยมันไม่ดีเว้ย ไอ้สัตว์เนาะ
ไอ้ลุงเขาเกลียดเราเดี๋ยวเขาเกลียดเราทำให้คนรักเราเราต้องเป็นเหมือนเหมือนส้มรักพ่ออ่ะเอ้ย
เออ
พ่อรักส้มอ่ะเอ้ย
งั้นกูก็ตั้งด่านถ้ากูเจอประชาชนกูถามว่าเป็นไงบ้างครับกินข้าวยังแล้วก็ปล่อย
อืมใช่ถูกต้อง
แล้วเราก็ให้อาหารมีอาหารกินไหมมีของซ่อมไหมอย่างนี้ไหม
ใช่ ถูก เอาเอากลับตัวใหม่เว้ยไป
อืม
เมื่อกี้คุณลุงแจ้งว่าจะอยู่ยนเกษียณแล้วครับ
ตีครับ
จะอยู่เกษียณ
โอเค
ผมว่าลุงก็ใกล้เกษียณแล้วนะผมว่า
ไม่ก็จะ อย่างที่บอกว่าเป็นอาสาก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับเป็นอาสาเป็นอาสา
อ๋อโอเค กำลังกลับมาครับเราทั้งคู่
จริงๆอ่ะกูว่ามึงอ่ะเป็นตรงนี้กูไปเป็นหมอ ไอ้แจ็คไปเป็นทีซี ไอ้เฮียจุกเป็นคนเก็บขยะ
โอเค
เออ
รวยตายครับชีวิตผม
เขาเขาย่องอยู่เขาย่องเขาย่องกับสนอแล้ว เขาย่อง
ไปแล้วไปศาสตร์ดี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 
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่พี่ไปเรียกเขาดีๆดิ
ว่าไงตีเอามาทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เรียกเขาดี
ป๊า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 
ว่าไง
ป๊าป๊าครับ
ดีดีดี ยศใหญ่เขาจะมารับยศคืน
คืนอะไร
นี่ไงลุงก็ไม่รับยศคืนยศผบตรสูงสุด
ป๊าป๊าครับหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
อันนี้เป็นประชาชนใหม่กันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ แจ๋งดิ
ใช่ครับมีบัตรนางฟ้าด้วยมีบัตรนางฟ้าด้วย
อ๋อนะ
ใช่ มีเงินด้วยปล้นได้ป่ะเราต้องเก็บเงินก่อนป่ะ
เออเก็บเงินกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงเก็บเงินก่อน
ๆผมที่ผลงานได้ครับถ้าบอกว่าผมแย่ผลงานผม ทำการชำนาญ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับตอนเนี้ยผมผมผมรู้สึกว่าผมโอเคมากๆแล้วผมมาเป็นห่วงทุก
ช่วงนี้ปิดรับตำรวจไว้อะดิ ไม่มีตำรวจอาสา
ไป
คนจริงๆนะครับก็
ไม่มีอะไรเลย
แล้วผมขอเป็นเจ้าหน้าที่ได้ครับ
พยายามอะไรก็ไม่ต้องเข้า TikTok หรือว่าอะไรบางคนแบบว่า
งั้นขอเป็น นักเรียนตำรวจก็ได้
นั่นแหละ เป็นห่วงความรู้สึกทุกคนมากกว่าตอนเนี้ยเอาผมนะ
ไม่ได้ดิครับนักเรียนเยอะดิ ช่วงเนี้ย
งั้นขอยศผบเลยก็ได้
รุ่นนี้เต็มอ่ะรุ่นนักเรียนรุ่นเนี้ยเต็ม
ผมผมไม่มีผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรจริงๆ
ผบเลยก็ได้แล้ว ถามจริงๆมึงลำบากนะเว้ยช่วงเนี้ย
ผมไม่เป็นไรเลย
ไม่ลำบาก
คนตำรวจ
พูดจริงๆ
ด้วย
ก็
ครับผมไม่
เนี่ยเมื่อกี้
น้อย
เป็นไรเลย
เขาอุ้มกันสิบกว่าเคสไม่เอ่อเลยนะ
เหมือนเดิมครับดูผมก็ยิ้มหัวเราะแค่นั้นพอหน้าที่ของเราไม่ต้องเครียดไม่
ตำรวจก็น้อยแล้วเวลาถ้าพรุ่งนี้เขามีตีกันอีกสามสี่แก๊งอะอะ
อืม
ต้องเครียดเลยครับถ้าผมไม่เครียดทุกคน
จริงดูดู
ใคร
ต้องไม่เครียด
ดูดู
จะรู้อะ
จริงๆผมไม่เครียดเลย
ดูไกลครับดูไกลครับได้ครับ
มองไปถึงอนาคตสิ
โอ้ย
เหมือนเดิมหน้าที่เราหน้าที่เราเหมือนเดิมหน้าที่ผมเหมือนเดิมครับผมเป็นสตรีมเมอร์ก็ต้องให้ทุกคนไม่เครียดไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
คนเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมสบายดี
แต่คนที่อุทิศให้ตำรวจจริงๆอ่ะมีไม่กี่คนจริงนะเว้ยผลงานก็มีให้เห็นนะ
โอเค
ครับจริงครับ
มาถึงก็ไล่แต่เคสแต่เคสแต่เคสอย่างเดียวอ่ะเคสอื่นก็ไม่เอาให้เงินให้คนอื่นหมดไล่จับเคสก็ไม่เคยเอาเงิน ค่าไล่เคสเลยสักนิดสักบาทเดียวอ่ะสักเคสเดียวอ่ะให้นักเรียนหมด มึงถามเลยก็ได้ ถ้ากูไล่จับกูให้ตำรวจจับหมดเลยปะกูเป็นคนยิงยางชนให้ทุกอย่าง จริงๆนะเว้ย มึงถามเลยก็ได้กูไม่สนเรื่องเงินหรอก ขอให้มีการมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
อ่าผมเข้าใจไม่สนเรื่องเงิน
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
กูว่าเป็นคนเล่ร่อน
จากใจ ผมโอเคผมบอกไว้ก่อนนะผมโอเคนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยผมโอเค
ไม่มีอะไรเลยเว้ย แล้ว
อืม ผมจะรับเข้ารับเข้าไม่ได้จริงๆไงดิตอนเนี้ย
เออมันลำบากใจตีปล่อยไปก่อนก็ได้
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าใจเข้าใจ
มันลำบากใจ
อืม เพราะมันมีหลายคนใช่ไหมล่ะโอเคเราเราก็ไม่นี่แหละไว้ถึงคิวกูเอางั้นมึงก็จดบัตรคิวเออมึงจดคิวไว้อ่ะ
เออมีบัตรคิวไหมมีบัตรคิวไหมอ่ะกูคิวได้
ไม่อย่างนี้ดีกว่า
คิวกูก็บอก
เดี๋ยวตำรวจค่อยทำระบบเรื่องรับอาสาใหม่ดีกว่าให้มันแบบมีขั้นตอนเขตชัดเจน
อืม อ่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันมีคนร้องเรียนมา
คือตอนนี้มันเหมือน timing อะครับใครมันมาจังหวะที่แบบตำรวจน้อยเราก็รับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่บางคนที่เขามาเขามาจังหวะที่แบบตำรวจเยอะเราก็เลยไม่ได้รับไงเดี๋ยวเรามาทำให้มัน
ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจ
ดีกว่า
มาติดปะ
ค่อยเปิดรับ
โปรดจงรู้ที่จุกทำไปจุกนั้นทำเทไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจจุกนั้นตั้งกขนาดไหน
มึงรู้ได้ไงเดี๋ยวว่ากูจะไปหมอเนี่ย มึงรู้ได้ไงไอ้สัตว์กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะไอ้เหี้ย
เพราะนั้นจุก
สวัสดีครับผมมาทำงานครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยพงถือวิเบตไอ้สัตว์
พอดีว่าผมมามีสองตอนแรกผมว่าจะไปเป็นตำรวจแต่ว่าผมมองว่าหมอมันน้อยผมก็เลยแบบอยากเข้ามาเป็นหมอ
มียศยศเสื้อน้ำเงินไหมฮะ
หมอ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 น้อยมาก
เดี๋ยวหัวหน้าหัวหน้า
ผู้ชายที่พอคุยได้ไหมครับผม
คืออย่างนี้
หนูใหญ่สุดแล้ว
โอเค ไม่แบบให้เขาคุยแทนคุณได้ไหมล่ะ โอเค เนี่ยบอกไอ้เสื้อเหลืองแทนหน่อยก็ได้ไหมล่ะ เป็นเสื้อ ก็คือ คือเนี่ยครับ สามสามคน ตอนแรกจะไปที่สมัครงานที่ตำรวจแต่มองเห็นว่าหมอมันน้อยครับ ช่วงนี้ก็เลยอยากจะมาช่วยหมอ ในการเรื่องไล่เคสในเรื่องของการอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้มาเพื่อแบบมาช่วยเหลือประชาชนแบบปกตินะ ไม่ได้มาแย่งเคสนะ มาไล่เคสพวกพวกอุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยจะ ใช่ครับเป็นหน่วยรับพิเศษหน่วยจู่โจมบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยตำรวจอย่างเงี้ยครับ
มีเฮียอะไรด้วยโจโจบ้าน
ใช่ไม่เอาเงินนะไม่ไม่เอา
คือไม่ตอนแรกอะผมว่าจะเป็นตำรวจแต่ผมมองว่าตำรวจมันมันแข็งไปแล้วอะ
ใช่ใช่
ก็เลยอยากมาเป็นหมอดีกว่าเพราะว่าไม่เคยมาเป็นหมอแบบในในฐานะผม
ใช่ใช่ ใช่
ปกติเลยสักครั้งหนึ่ง
อันนี้จริง
ผมคิดว่าผมน่า
แต่
ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะสามารถช่วยหมอได้นะ
ใช่ครับ
ถูกต้องฮะ
อาจจะแบบ
ลองลองลองคุยปรึกษากันไหมฮะ
เอ่อลองลองดูได้ครับผมผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ซีเรียสอะไรครับ
ลอง ลองดูนะ
แต่ที่ผมรู้มาคือหมอต้องเป็นชุดฟ้าก่อนถึงจะได้เป็นชุดหน่วยรบพิเศษนะครับ ถ้าเป็นชุดเหลืองก็ต้องรอให้ค่ามันถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองคุยให้ครับหมอ
โอเคครับผม
ผมมีความสามารถครับทุกคนก็น่าจะเคยเห็นมา
ดีกรีมีอยู่อะ
ผมมาด้วยใจครับ
ใช่ดีกรีมีอยู่อะครับ
ดีกรี
เอาได้ครับเดี๋ยวผมถามให้นะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ดีกรี ได้ครับ
ผมผมมาด้วยใจครับ
ขอสองนาที
ตีแล้วบอกมันใช้อาวุธอะไร
ความสามารถมาก
สวิต
สวิตช์เบด
อยากเป็น
แล้วเราอะ
dagger ดิไม่ใช่เหรอ dagger
แล้วเราล่ะ
เออ
เฮ้ยอีนาย
เอ็ม
อยากเป็น
ไนเอ็มไน
เขาอยากเป็นหมอหน่วยรบพิเศษ
ใช่ครับ เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวผมเข้าไปทำขวาน
เดี๋ยวแป๊บนึงฟังก่อนครับ อ๋อโอเคครับพี่ อ่า นั่นแหละครับ ตามที่ผมพูดเลยคือเขามันต้องไปตามขั้นตอนนะครับ มันมันมันไปตามขั้นตอนครับ เขาบอกว่าต้องต้องมาเป็นหมอหมอชุดเหลืองให้ได้ขึ้นหมอชุดฟ้าก่อน แล้วก็ต้องมี เอ็ม ไนน์ ด้วย แล้วก็ต้องได้รับการประเมินจากตำรวจแล้วก็หมอครับ เขาพูดมาตามนี้นะครับผมเรียบเรียงสคริปต์
ไอสัตว์ ยาวเป็นหางว่าว
เอาไม่ไม่เป็นไรก็ได้ครับขอบคุณครับ
ใช่ครับพี่
ไปไปไปไม่เป็นไรไม่เต๋เราไม่ทำความสามารถไม่ถึง
ที่นั้นตัวเหี้ยเลยรู้ปะ
โอเคไหม
นะครับครับ
ช่วยเหลือออกออกรถไม่ได้เหรอพี่
ใช่ซึ่งเราเอาหลบไปได้
เฮ้ยแต่มันก็ดีขึ้นเลยนะแบบขั้นตอนของมันเลยอะนะ
ใช่
มันมันเปลี่ยนไปเลยเนาะตอนเนี้ย
ทุกอย่างอะลุงแซมมันควรจะเป็นแบบทุกอย่างที่โปร่งใสแล้ว โปร่งใสหมดอะหลังจากนี้นะ หลังจากนี้โปร่งใสได้ ทีนี้ถ้าโปร่งใสได้ก็ยาวแล้วไม่มีอะไรต้องอันนี้เป็นห่วงแล้ว
อ้าว
โอเค
เย็นมีแอดมินอยู่เว้ยมีมีแอดมินอยู่เว้ยมีแอดมินอยู่เว้ยตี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 ดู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 ดิเฮีย ปกติไม่เคยเจอไอ้สัตว์เดี๋ยวไปถามมันก่อน อยากเป็นแอดมินครับ
ฮะ
แปลกๆครับวันนี้
ไม่ได้มินหน้าบ้านครับรับ paycheck อ่าชั่วโมงละ
ไม่ได้เพย์เช็คครับ
สองหมื่นนะ
ปกติไม่ได้เลยครับ
อันนี้อันแล้ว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 อันนี้อยู่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับไม่ครับไม่ครับ
เอาแล้วช่วงไหนไม่อยู่กันอ่ะ
ช่วงถ้าถ้าเป็นปกติน่าจะช่วงเช้ามาครับ ถ้าไม่อยู่กัน
อืมก็คือเราต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
แอดมินมีเงินบ้างไหมครับ
มีมีเงินบ้างไหม ไม่มีครับ
ไม่มีเอาไหมผมผมให้เอาไหม
ไม่มี
เผื่อจะ
ไม่อย่าเลยครับ
กิน
เกรงใจครับ
ไม่เอาเหรอ
อย่ารับไปนะครับเดี๋ยวต้องรีตัวนะแอดมินอะ เดี๋ยวรีตัวนะ
เอาดิ ก็จงรู้ได้ได้ได้อามาอาดาอาเรโอไอ อะไรเกมไหม
เกมอย่างอีกอะ
มีอะไรเล่นไหนเซิร์ฟอยู่ปะ
อย่าลืมว่าต้องเลี้ยงข้าวน้องนะ
ใช่หรอ
ชนะทีดีนะใช่ก็น้องชนะไง
ใช่หรอเมื่อวานน่ะนะ
เออเออ
อ๋อ ก็มื้อหนึ่งไง
เออโอมากาเสะไงแบบผ่อน
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
กลับไปเยอะชีวิต
เขาก็ทำก็ส่งพอร์ตมานะ
ไม่นี่ไงบูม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  บูม พอดีจะมาเป็น ที ซี ครับ สามคน
โอ้ ที่นี่เหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากเรื่องไว้ที่แดนนี่ได้ไหมครับ
แดนนี่อยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้เหลือแค่ผมกับน้อง น้องผู้หญิงเนี่ยครับ
และการที่จะเป็น ที ซี นี่ต้องต้องทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวผมว่ารายละเอียดน่าจะต้องคุยกับทางแดนนี่เลยครับผมอยู่ที่นี่ผมแทบจะ น่าจะตัดสินใจอะไรไม่ได้
อ๋อ
ใช่ใช่มันมัน สับสนครับ
อ๋อคนละหน้าที่เลย
ใช่ครับมันมันอย่างเช่นแบบเรื่อง story อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าแบบคุยไปถึงไหนแล้วก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ครับ
อ่า
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
อ่าไงเดี๋ยวฝากเรื่องไว้ให้ครับผม
ได้ได้เลยได้เลย
ครับครับผมเป็นจะมีลุงมีอาตี๋ด้วยไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับผม
โอเคได้ได้เดี๋ยวไงเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมบอกแดนนี่ไว้ให้ครับ แล้วแล้วคุณจุกด้วยไหมครับ
ครับ นี่
ฮะ
จูนคันนี้ว่าใหม่ลอง
ได้ครับผมเป็นครับ
โอเคเดี๋ยว
เป็นด้วยใจครับผมไม่ได้หาผลประโยชน์
โดต้ากันโดต้า
โอเค ได้ครับยังไงเดี๋ยวผมฝากเรื่องไว้ให้ครับผม
ไปเต๋ มานี่มานี่ ไปเซิร์ฟมาแล้วไปดูตั้งกัน ไปเกมสองเกม ออกนี่สิสัตว์
ที่ประเทศเอาลืมไปเออ
ผมไปรีตู้เดี๋ยวผมไปรีตู้
จะไปไหนมึงจะไปบ้านเหรอ
ผมไปรีตู้
มีตู้ที่อะไร
ไปถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยก่อนออก
ขอผมขอผมเต็มตู้เลยพี่